ประธานาธิบดีบราซิลตีแสกหน้าสหรัฐหยุดเสริมความขัดแย้งในยูเครน กระทุ้ง อี ยู แก้ปัญหาและตั้งกลุ่มประเทศสร้างสันติภาพ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซิวา ประธานาธิบดีบราซิล ได้มีการเดินทางไปเยือนจีน เพื่อเข้าพบปะกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน หวังกระตุ้นการค้าและการลงทุนระหว่างทั้งสองประเทศรวมถึงเพิ่มบทบาททางการทูตของตนในเวทีโลก หลังจากกลับมารับตำแหน่งผู้นำบราซิลอีกครั้งเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ลูลาให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุบราซิลก่อนออกเดินทางว่าเราจะกระชับความสัมพันธ์กับจีน โดยลูลาจะเชิญสีจิ้นผิงเดินทางเยือนบราซิลอย่างเป็นทางการ เพื่อเจรจาหารือและประชุมทวิภาคี รวมถึงใช้เวทีดังกล่าวนำเสนอโครงการต่างๆที่ต้องการดึงดูดการค้าการลงทุนจากจีนแผ่นดินใหญ่ ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ Top War ได้มีการรายงานว่าประธานาธิบดีบราซิลได้กล่าวว่าสหรัฐต้องหยุดส่งเสริมความขัดแย้งในยูเครน ประธานาธิบดีบราซิลแถลงอีกครั้งเกี่ยวกับความขัดแย้งในยูเครน ขณะเยือนจีนเขาเรียกร้องให้ประเทศต่างๆ มีส่วนร่วมในการรณรงค์ยุติความเป็นปรปักษ์ในความขัดแย้งในยูเครน และพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำเช่นนั้น ในตอนนี้ประธานาธิบดีลูลาดาซิวาได้มีการวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐอเมริกาอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับท่าทีที่มีต่อยูเครนสหรัฐอเมริกาสนับสนุนให้เกิดความขัดแย้งทางอาวุธในยูเครน พวกเขาต้องหยุดสนับสนุนสงครามนี้และเริ่มการเจรจาอย่างสันติ ลูลากล่าวว่าสหภาพยุโรปควรแสดงท่าทีแข็งขันมากขึ้นในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในยูเครนอย่างสันติ ประธานาธิบดีบราซิลตั้งข้อสังเกตว่าสหภาพยุโรปจำเป็นต้องกระตือรือร้นเพื่อบรรลุสันติภาพ เราต้องร่วมกันโน้มน้าวประธานาธิบดีของรัสเซียและยูเครนว่าสันติภาพเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน และตอนนี้สงครามกำลังเป็นที่สนใจของพวกเขาสองคน ในขณะเดียวกันลูลาดาซิวาเน้นย้ำว่าสหรัฐอยู่เบื้องหลังเซเลนสกี้ ซึ่งมีความสนใจที่จะดำเนินการความขัดแย้งต่อไป จำเป็นต้องจัดตั้งกลุ่มประเทศที่พร้อมจะหาทางสร้างสันติภาพ ก่อนหน้านี้ลูลาดาซิวาได้มีการประกาศความต้องการที่จะเลิกใช้เงินดอลลาร์เป็นสกุลเงินสำหรับการค้าระหว่างกัน ตามที่เขาพูดความเป็นเจ้าโลกของเงินดอลลาร์ควรเป็นเรื่องของอดีตไปแล้ว